การประกอบชุดบดอเนกประสงค์ของเครื่อง Save Time เครื่อง Save Time มีชุดบดมาให้ด้วยนะครับ ชุดบดนี้ไว้สำหรับทำไอศครีมก็ได้ทำซอสมะเขือเทศหรือว่าทำเนยถั่วก็ได้นะครับ แต่ไม่สามารถนำไปบดอะไรที่แข็งๆมากนะครับ ไม่ได้นะครับ เช่นน้ำแข็งหรือว่าพวกรากไม้พวกสมุนไพรที่แข็งมากๆนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการประกอบ ชุดบดกันเลยนะครับ ที่โถบดนะครับ ที่โถบดด้านล่างจะมีจุดยึดกับมอเตอร์นะครับ ก็จะมี 2 ตำแหน่งนี้จะมีขนาดใหญ่นะครับ ตำแหน่งขนาดเล็กจะอยู่ด้านหน้านะครับ ที่ฐานมอเตอร์ก็เหมือนกัน 2 ตำแหน่งนี้ก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ ด้านหน้าก็จะมีขนาดเล็ก ฉะนั้นเราก็วางให้เขาตรงตำแหน่งกันนะครับ ด้านขนาดเล็กอยู่ด้านหน้านะครับ วางให้ตรง ต่อไปเราก็นำเกลียวมาวางครับ เราก็วางลงไปตรงๆ แล้วก็กด ลงไปนะครับ ต่อไปเป็นฝาปิดนะครับ ฝาปิดเนี่ยที่ฝาปิดจะมีลูกศรสีขาวๆนะครับ แล้วที่ด้านข้างโถบดเนี่ยครับก็จะมี ลูกศรสีโปร่งใส อยู่ข้างๆกับกุญแจปลดล็อกนะครับ แล้วก็มีลูกศรสีทึบๆอยู่ด้านข้างกุญแจล็อกนะครับ วิธีการก็คือเราเอาลูกศรสีขาวๆที่ฝาปิดนะครับ วางให้ตรงกับลูกศรโปร่งใสตรงกุญแจปลดล็อกนะครับ แล้วก็หมุนไปหาที่กุญแจล็อกนะครับ ต้องหมุนให้สุดนะครับ ถ้าหมุนไม่สุดมอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าฝาปิดเขาจะมีตัวขาเตะสวิตช์ด้วยนะครับ ถ้าเผื่อเรายังไม่ได้ประกอบฝาปิดอย่างถูกต้องจะเปิดมอเตอร์ไม่ติดนะครับ พอหมุนให้สุดเนี่ยจะสังเกตที่ตัว V นะครับ จะมีไฟติดนะครับ แสดงว่าเราประกอบฝาปิดเรียบร้อย เครื่องพร้อมที่จะทำงานได้แล้วครับ เราก็เปิดเครื่อง test ดูนะครับ คราวนี้ชุดบดเราก็พร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ การถอดโถบดนะครับ การถอดโถบดเนี่ยเราเริ่มจากที่ฝาปิดก่อนนะครับ ที่ลูกศรสีขาวๆบนฝาปิดนะครับ ให้หมุนไปหาตรงกุญแจลูกศรสีใสๆตรงกุญแจปลดล็อกนะครับ หมุนให้สุดเลยนะครับ แล้วเราก็ดึงฝาขึ้นมา จากนั้นเราก็ยกโถบดขึ้นมาทั้งชุดเลยนะครับ แล้วก็นำไปแยกส่วน แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาด นี่คือการประกอบชุดบดและถอดโถบดนะครับ